โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผม Lun LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเล่น Project Fiora นะผมก็หลังจากที่ผมเล่นเลเน็กไปในประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ ผมก็ได้ถามว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไร ซึ่งในคอมเมนต์ก็มีตัวนี้อยู่ครับ Fiora ซึ่งเราเองก็ไม่ได้แตะตัวนี้ประมาณ สาม เดือนครับ เราเองก็อยากเล่นเหมือนกันเนาะ แล้วไหนๆก็มีคนขอมาแล้ว ก็เลยมาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ หลายคนที่ถามว่าเมื่อไหร่จะลงคลิป เอ่อถามมาต่อไป คิว แอนด์ เอ ผมทำอยู่ครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมคำถามที่คิดว่าเด็ดที่คิดว่าโดนนะฮะ ก็กำลังทำอยู่แน่นอนก็ ไม่เกินเดือนนี้เนาะ <laughs> ไม่เกินเดือนนี้ได้ดูแน่นอนครับ ก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่รอนะ แต่ผมทำแน่นอนครับ ก็ตอนนี้ยังสามารถถามมาได้นะ ถามมาต่อไปนะฮะ พิมพ์พิมพ์แฮชแท็กถามมาต่อไปนะ แล้วก็ถามมาได้เลย เดี๋ยวเราจะคัดเลือกคำถามอีกเยอะครับ ผมต้องการประมาณ หลายคำถามอยู่อะประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราคัดเลือกคำถามที่คิดว่าโดนนะ หลายท่านถามซ้ำก็ไม่เป็นไร เราก็จะหยิบคำถามนั้นมาแค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วเราก็จะมาทำคลิปกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังวางแผนในการทำอยู่ครับ ก็จะทำออกมาเป็นแนวไหนนั่นเอง ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามกันด้วยแน่นอน มา วันนี้เราเจอกับเชนนะครับ ผมว่าฟิโอล่าเนี่ยมันไหวนะ เพราะว่าก็ก็ว่ากันอยู่นะครับ นี่ไง ผมเองไม่ได้แตะ L หลายวันครับ ฝีมือไม่ได้หลายวันนี่ อาทิตย์หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ไม่รู้ว่าฝีมือจะ drop ลงหรือเปล่าเนาะ เต็มที่ครับ เต็มที่ นี่ไงโดนไปดิ ตีจุดอ่อนครับ จุดอ่อน จุดอ่อนของเธออยู่ไหน โอ้โห เราเองก็สาหัส ฝั่งมันก็สาหัสกันครับ ถ้ามันได้ skill E มัน taunt มาเราจะเปิด skill W ครับ ทำให้ เราไม่สามารถโดนมัน stun ได้ แล้วก็ไม่ใช่ stun สิยั่วยุนะฮะ แล้วเราก็จะ stun มันกลับด้วยนะฮะ เฮ้ย อื้อหือเกือบตาย กดยาเลยทีเดียวจังหวะนี้ ผมโดนป้อมตีครับเมื่อกี้ ทำไมมันดูแหลกๆวะเมื่อกี้ โอ้ย ใจเย็นครับ รอได้สาม skill ก่อน ใกล้ละใกล้ละ เนี่ยแหละครับ ดูเริ่มไปเรื่อยๆ มาเว้ย ได้สาม skill แล้ว ใจเย็นครับ ใจเย็น มีซื้อมาดิ อะไรเพื่อน อะไร taunt ไม่ถึงครับ ถึง taunt ถึงเราก็มี skill W ครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ เชนโดนฟิโอล่า first blood เนี่ย ก็ยังได้อยู่ ฝีมือยังไม่ค่อย drop เนาะ ยังพอไหวครับ ตัวนี้นี่ผมชอบมากเลย ตัวนี้สามารถสู้กับเลเน็กแล้วก็ดาเลียสได้สูสีเลยนะครับ ถ้าเล่นเป็น ย้ำนะว่าถ้าเล่นเป็น ถ้าเล่นไม่เป็นก็ ก็ไปดูได้ในคลิปที่ผมเล่นเลเน็กหรือดาเลียสที่ผมกดฟิโอล่าซะยับนะฮะ ก็ต้อง อาศัยฝีมือผู้เล่นด้วยไม่ใช่คิดว่าตัวมันชนะแล้วจะเอาไปแล้วจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้าลืมกด เฮ้ยลืมกด skill มันอยู่ ถอยครับถอย ใจเย็นๆฝั่งมันตัวอะไร jungle วะ ฟิต ลีซิน mid lane นะครับฟิต jungle โดน ที่นั่นแหละสวยงาม ไม่มีอะไรมาก โอเคคิดว่าเลือดแค่นี้ผมจะโดนคุณ solo queue หรือไงก็เราเตรียม skill W ไว้สำหรับมันโดยเฉพาะครับ ถ้าเรากดทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ออกเป็น Black Clover ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวนี้ ผมก็ยังคงใช้ชีวิต ปกติแหละครับก็ ทำทำคลิปก็มีเวลาก็ไม่ได้ห่างหายไปอะไรขนาดนั้นไม่ได้เลิกหรือไม่ได้อะไรก็แค่ทำแต่อาจจะทำน้อยแน่นอนครับคนเราก็ต้องมีหน้าที่หลักนะหน้าที่หลักของผมก็คือตอนนี้ก็คือเรียนครับผมซึ่ง เดี๋ยวรอผมได้มหาลัยก่อนพอได้มหาลัยปุ๊บก็ก็จะทำคลิปเพิ่มเยอะขึ้นครับผมซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ทำผลงานในการเข้ามหาลัยอยู่ครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวได้มหาลัย อะไรเดี๋ยวจะมาบอกนะครับผม จะเรียนเกี่ยวกับคณะตัดต่อเนี่ยแหละเนาะเดี๋ยวเราจะเรียนแล้วเราจะเอาที่เราเรียนมาเนี่ยมาทำช่องด้วยนะฮะไม่ได้เรียนไปเพื่อทำงานอย่างเดียวมาเพื่อทำช่องด้วยครับผม เราจะทำให้ช่องเราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ ซี จี ที่ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกครับ แน่นอนรอติดตามได้เลยเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามชีวิตผมด้วยนะไม่ใช่ติดตามแค่ช่องนะติดตามชีวิตผมไปด้วยว่าผมทำอะไรถึงไหนแล้วแต่เราอัปเดตข่าวสารหน้า Facebook เช่นเช่นเคยครับว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเนาะ Facebook ผมยังคงโพสต์อะไรปกติทุกวันแหละครับแต่ YouTube เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะโพสต์คลิปสักทีหนึ่งจะอัพคลิปสักทีหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่มี Facebook ผมก็ add มาได้นะบางทีถ้า add ไม่ได้ก็กดติดตามก็ได้นะผมไม่รู้ว่ามัน add ได้หรือเปล่าเพราะว่าคน add มาเยอะมาก ผมรอเอาเฟซไก่บางทีเอาเฟซไก่เฟซแบบสมัครไว้แต่ไม่ได้มีเพื่อนอะไรเงี้ย add add ตัวเฟซหลักผมไปซึ่งซึ่ง add ไม่ได้อะ โอ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ ถอยครับใจเย็น ไหวอยู่ไหวอยู่ครับ เราเก็บ skill W ไว้โดนฟิตเนี่ยแหละ ดีนะมันยังไม่มีปลา ไป skill W เรายังไม่มาใจเย็น เราได้ kill ไปสองตัวแล้วใครได้ kill อีกตัวหนึ่ง เลอบอง เฮ้ยเราจะตีไอ้นี่เออ นั่นว่าละมาละ อีอีรอดเว้ย มันก็จะวนอยู่แค่นี้แหละเนาะไปเลนอื่นบ้างเถอะเพื่อน ลีซิน mid lane ลีซินโดนเลอบอง kill ไปมันน่าจะเป็นเฮสดิงเกอร์นะต้านเวชชิ้นแรก โอเคฟิตไม่อยู่แล้วเอาอยู่นี่ว่ะอยู่นี่ เชนไม่หกยังวะ ผมละกลัวมันเหลือเกิน กลัวเชนมันทอนมาจากป่าแล้วเรากด skill แต่มันอยู่ไม่ทัน เราอาจจะตายเลยก็เป็นได้ อืม ไม่โดน จะจิ้มฟิสซะหน่อย
Such unrefined style.
เชนหายนะจ๊ะ ค่อยๆฟาร์มไปครับตอนนี้ skill เรา mastery ครับ ที่เห็นว่าดูดเลือดนี่คือ mastery mastery เอ่อ Undying นะครับ ที่เห็นตอนเปิดคลิปมานั่นเอง อันนั้นแหละ
They dare not strike back.
เชน ซี เอส สิบเก้า ตัวเองน้อยไปไหมเพื่อน มันไปไหนแล้วน่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นผลดีกับเราแล้วกัน ฟาร์มไปครับตอนนี้ โอ้ย เข้าไม่ถึง ไม่อยากจะ ulti ครับ กลัวไม่ตาย เอาเลือดมันน้อยๆกว่านี้ก่อนแล้วค่อย ulti
I never hold back.
อืม เรา skill W ไปแล้ว มันจะปล่อยปลาหรือเปล่าเนี่ย มันยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ แล้วไอ้นี่ก็หายเฉยเลยเชนดีแล้วล่ะ จะได้ไม่ต้องเก็บ ซี เอส นี่โดนไปดิ แย่ละ อะไร อะไรเหรอเพื่อน แหม ulti mana ไม่พอครับ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ คิวไปละ แต่ก็สาหัสกันเนี่ย อย่าได้ดูถูก อืม เยี่ยม ห้าศูนย์แล้วครับ โอเค ออกไปนี่เลย ไปรองเท้าต้านเวทครับ วาร์ปเลยแล้วกัน ขี้เกียจเดินละ เอาป้อมให้แตกเลยครับ
To your death. Sharp blade, sharp mind. Strike quickly, strike deadly.
ป้อมเลยครับผม ฟิตมา
Such unrefined style.
ถอยครับ การน่าจะมาหาเราหรือเปล่า เชนนี่หลุดไปแล้วครับ ท็อปเล่นหลุดไปแล้ว ปักวอร์ดแป๊บ นี่ไง มาละ ไปมาดิ
Prepare to die.
พอโถให้มันได้งี้ดิครับ แม่งมีไอ้นี่ที่ว่าโถเอ้ย
Do not hesitate.
ใส่มาดิเพื่อน โอ้โห ตายจนได้ skill W mana แม่งไม่พอ เฮ้ยไปกด W แล้วครับ mana ไม่พอ ฟิตไม่มี mana แล้ว แต่ตีปกติมันแรงอยู่นะ พลาดเลยครับ ฆ่ามัน เวทยังไม่แรงพอ คอมโบเดียวยังไม่ดับครับ เลอบอง เซ็งเลยเราไม่น่าหิวเลยนะครับ จริงๆเอาได้ถ้ามี mana นะ ถ้าเปิด skill มันอยู่ได้เมื่อกี้สวนได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรไปกลางดีกว่า
Blink of an eye.
อยู่กลางครับผม ตอนนู้นเว้ยก็มีฟิตนั่นแหละเนาะ เชนหลุดไปละเลเวลห้าเชน มาแจกไปสองตัวแล้วก็หายไปเลย
Precision and grace.
ไปครับลุยเซียสเราเท่าไหร่วะหกสิบหก หกสิบหกนี่ เยอะกว่าฝั่งนู้นยกเว้น เอ ดี ซี
Let them eat souls. Prepare to die.
ฟาร์มครับ ฟาร์ม ไปบนนะผม
I have no equal.
To the death.
เอาป้อมดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ป้อมเลยป้อมเลย มันไม่น่าจะมีใครมากันหรอกเพราะว่าอยู่ข้างล่างกันหมด เชนก็หลุดครับนอกจากเชนมันจะมาเชนมันไม่มาแล้วมันหลุดไปแล้ว เลยครับผม ก็ต้อง จริงๆคลิป คิว แอนด์ เอ เนี่ยผมอยากทำมากเลยนะแต่ ก็ทำครับทำอยู่ตอนนี้ซึ่งใกล้ละใกล้เสร็จแล้วครับผมแต่ยังถามได้ครับ ยังถามมาได้เนาะผมกำลังคัดเลือกคำถามอยู่ ก็อยู่ในขั้นตอนที่สองคัดเลือกคำถามครับ ก็ไอ้นี่มาเลย ถามมาได้เลยครับคลิปนี้ก็ยังถามได้อยู่ครับผมใต้คลิป อาจจะทำถามมาเยอะๆก็อาจจะทำเป็นตั้งคำถามเป็นคลิปหน้าได้อาจจะมี คิว แอนด์ เอ part สองครับผม ก็ถามมาได้หมดแหละถึงคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้ออกคำถามคุณอาจจะไม่ได้ออกในคลิปผมอาจจะเป็นออกในคลิป part หน้าๆก็ได้นะครับ Yes เชนมาแล้ว support for you นี่โดนไปเด ไม่โดน แย่แล้ว
Be a challenge.
มานาไม่มีเลยว่ะ เตะไปดิเพื่อน ถอยแล้วครับมานาไม่มี สี่สิบมานา skill หนึ่ง
Sharp blade, sharp
ชิบหายละ มันทอนแน่นอน โอ้ย แล้วโอ้โหตายยังโดน Sonic Wave อีกเนาะแหมอะไรของเราวะเนี่ย ต่อไปออกนี่เลยครับไฮดรา เซ็งครับ เริ่มแจกแล้วเราไม่เป็นไรได้อยู่ ตันตันตัน มันออกตันเวทนี่หว่า ไม่น่ารอด สวยทุบพื้นนั่นแหละติดตัว แล้วไงล่ะปลาไม่สะกิดผิวหรอก พี่เออ สวยงามครับ ได้ไฮด้าละ ulti level สอง ผมยังไม่เคยใช้ ulti แล้วแตกเลยนะ Grand Challenge เนี่ยยังไม่ได้ฮิวเลย ไปกลางครับผม
Fine style. Do not hesitate.
เอาป้อมก่อนป้อมก่อน สวยงามป้อมได้แล้วครับ นี่คิดถึงแอลเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นนานครับตั้งอาทิตย์หนึ่ง จะลงแดงตายซะเปล่าเอ้ยใครวะ ฆ่ามัน นั่นแหละคิวได้เว้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ สวยงามอ้าวแคทลีนไม่ได้ ผมว่ามันจะยิงผมก็เลยเปิด skill มันอยู่ครับ สวยงามป้อมแตกซะนั่นแหละ ไปฟาร์ม creep บนเอาไฮดราไฮดราเท่าไหร่วะสองพันสามขาดเงินอีกพันหนึ่งครับอ้าว จี จี คลิปฮะ เดี๋ยวนี้อ๋อสิบห้านาทีมันเอ็นมันยอมแพ้ได้แล้วนี่หว่าผมก็นึกว่ายี่สิบนาที สิบห้านาทีก็ยอมได้แล้วครับมันเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะก็วันนี้ก็ต้องมาเล่นไว้แค่นี้แล้วกันโหคลิปนี้โคตรสั้นเลยสิบหกนาทีเองนะฮะก็ไม่เป็นไรยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิป LOL ของผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะใครอยากสงสัยอะไรก็อยากถามอะไรก็ถามมาได้ครับใต้คลิปเลยเราเปิดโอกาสให้ถามได้ครับเดี๋ยวจะเอาไปทำคลิป คิว แอนด์ เอ จะไม่ทำ คิว แอนด์ เอ แค่คลิปเดียวนะอาจจะทำเป็นหลายๆคลิปเพราะฉะนั้นคำถามอ่ะจัดมาให้เยอะๆเลยเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ